สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่ามื้อนี้มื้อนี้เฮาสิมากิน ส้มโอส้มโอลูกใหญ่ๆเลยแต่ พาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ บักส้มโอพี่น้องบักส้มโอ มื้อนี้มากินกับสาวเมืองแป้อ่ามากินกับสาวเมืองแป้พี่น้อง
วันนี้เฮาก็มากินส้มโอพิจิตรนะเจ้าวันนี้ ส้มโอหวานๆจากเมืองพิจิตร
หวานก็ ไปขอชิมมึงก่อนเด้อ
ทางหวานทางลำเลยเจ้า
รับหวานพอมา
วันนี้ ทางหวาน
<laughs> ล้ำแต่ล้ำวายพี่น้องล้ำขนาด
ของลำอยู่ตีคนมากนะเจ้าส้มโอ ส้มโออันใหญ่ๆนะเจ้านี่
อันนี้ไงเลยก่อน นี่พี่น้อง แล้วก็ อันนี้ ใส่แค่หยังนี่ น้ำตาลบ่
นี่ น้ำตาลกับรสดีนะเจ้า
อืม
ของลำเขาต้องเมืองพิจิตร
ลำลำลำ
ส้มโอลูกใหญ่ๆนะคะ
มามาพี่น้องมา มากินน้ำกัน
วันนี้พี่น้องบ้านเฮาก็ มากินด้วยกันนะเจ้าของลำลำบ้านเฮา ส้มโอเมืองพิจิตร
ขอกินก่อนจ้าดิ อืม ลำ เราได้เลยว่าลำ แซ่บ กินมาซ้ำตั้งแปดเดี๋ยวขอปอกให้ อืม
ส้มโอหวานๆลำๆเจ้า
แซ่บอีหลีแซ่บขนาด
วันนี้เฮาก็มากินด้วยกันนะเจ้านี่เนาะ
กินกินซ้ำมันแปดกิน
จะได้ให้มันลำเนาะ อืม ของลำเจ้าละ
น้ำแตกก่อน มื้อนี้มีหมูกินพี่น้อง มากินกับสาวเมืองแป้
อืม ของลำดำส้มโอ วันนี้จะมากินอวดพี่น้องเจ้านะ เฮ้อ พี่น้องน้ำลายพูดน้ำลายสวด
<laughs>
แต่ฟังหมูเรื่องกะ คอมเมนต์ได้นะเจ้า ใต้ภาพ อืม
ลำก่อน
ของลำนะเจ้า ล้ำขนาดทั้งลำทั้งฟ้อนเลยเฮาวันนี้
<laughs>
มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกัน
บอกแล้วก็เรียกสงสาร ไทเมืองเลยเนาะ
อืม
น้ำท่วมเนาะ อุทกภัยน้ำท่วมเกิดได้ตลอดเวลาเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันมาจั่งใดมาจั่งใด
ทุกตีเนาะ ทางเมืองเลยทางลำปาง
บ่สมเด้อพี่น้อง
ส้มโอของขึ้นจือ เมืองพิจิตร แต่บ่ฮู้เป็นพันธุ์อะหยังนะเจ้าน่าจะเป็นทองดีเนาะ ส้มโอหวานๆแบบนี้ เจ้าแบบใหญ่ๆ ของลำๆเนาะบ้านเฮานี่เนาะ ของโปรดอันนี้เจ้าส้มโอนี่
ของโปรดเลยกะ
ของโปรด ปกติส้มโอจะบ่ค่อยล้ำแต่ใดนะเจ้า
สิฟ้อนเอาบ่
อันนี้ทางทางทางล้ำทางฟ้อนนะเจ้า
อันนี้ล่ะ
อยากให้พี่น้องมากินด้วยกันเนาะล้ำจะนี่ ของล้ำล้ำ อืม อืม ด้วยน้ำลายแตก อืม
อืม
ล้ำล้ำ
ปลาไปหน่วยนึงพี่น้อง แล้วแม่งแพ้เพิ่นก็กิน
อยากพาพี่น้อง มากินส้มโอด้วยกันน้ำลายปูดน้ำลายสวด อืม
ให้ข้อยถามเจ้านะ สาวเมืองแป้ ระหว่างส้มโอ นะ ระหว่างส้มโอกับข่อย อันไหนแซ่บกว่ากัน
ส้มโอเจ้า ส้มโอแซ่บ แซ่บล้ำฟ้อน
พี่น้อง ส้มโอแซ่บกว่าว่าซั่นอ่ะแซ่บก็แซ่บเหมือนกันเนาะ
เนาะมากินด้วยกันนะเนาะ อืม ล้ำขนาดหวาน
คลิปนี้ห้องเอามากินส้มโอให้พี่น้องเบิ่ง
อืม พี่น้องเบิ่งแล้วกะ คงสิน้ำลายไหลเนาะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
นี่ของล้ำเจ้าของล้ำ อืม ส้มโออันใหญ่ๆเจ้า ห้องว่าอย่างก้อนน่ะคนคนไทยเขาห้องอย่างกับบุ้งเนาะ คนเหนือเขาห้องว่าเต้งมันน่ะเจ้าเนี่ยน่ะ
ฮะ โกโก้เนี่ยนะ เออมันอย่างนะ
อันนี้เป็นเต้งส้มโอเจ้าใหญ่ๆน่ะ
หมกเต้ง แต่ละภาค
กำเมืองของแต่เจ้าเนี่ย
แต่ละภาคแต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
เขาห้องว่าเต้งมาโอเจ้าคนเหนือนะ
บ้านปุ่มผ้าเพิ่นนี่ก็จะเอิ้นบักส้มโอบักส้มโอโอนี่บักส้มโอโอนี่บักแตงโม <laughs> โอนี่บักว่าน้ำหอม
มาโอเต้งใหญ่ๆจะมาโอ อืม ล้ำเจ้าล้ำเนี่ย
โอ้นี่บักส้มโอโอ้นี่บักแตงโม
นี่กับป้าหมูพี่น้อง ไม่กิน ส้มโอ กินอวดกันมานี่นะ
ก่อนเลยกะ
กินอวด อืม
แบบนี้ คลิปนี้เข้าเอาไว้สำนีก่อนเนาะ
อืม
แล้วเจอกันคลิปหน้าบอกพี่น้องนะ สำหรับแบบ
ฝากพี่น้องติดตามคลิปพุ่มพาเพลินด้วยนะเจ้า
YouTube
YouTube เพิ่มพุ่มพาเพลิน
ติดตามนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวต่อไปก็สิเจอกับสาวเมืองแปร สิมาอยู่ ขอคลิปกับผุ่มผ้าเพื่อนนะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนนะพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนแน่สาวเมืองแพร่
บาย